เขาถูกขายฝัน ถูกขายความคาดหวังว่าจะสำเร็จในระยะเวลาอันสั้น เข้าใจผิดว่าสมัครเข้ามาแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย อินดีมเราจะเป็นบริษัทที่ชอบคุยอะไรแบบตรงไปตรงมา เราไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อว่าเข้ามาแล้วสมัครปุ๊บจะรวยทันที เครือข่ายมันก็เป็นอาชีพหนึ่งมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะต้องทำงาน
คืออินดีมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่อยากจะขายของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME เจ้าของ OTOP มีช่องทางกระจายสินค้า และนี่คือสิ่งที่อินดีมแตกต่างจากที่อื่น คนที่เคยได้รับรายได้จากอินดีมเนี่ยเกิน 20 ล้านบาทมี 1 คน เกิน 10 ล้านไปมีอีก 1 คน เกินล้านไปมีประมาณสัก 50 คน แสนเนี่ยมีประมาณ100 คน หลักพันมีเป็นหมื่นๆคน
ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจได้รับการยอมรับว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆในต่างประเทศ คนไทยหลายๆ คนนำเอาโมเดลของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไปปรับเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเอง หลอกลวงชักจูงอะไรต่างๆ นานาสต็อกสินค้าเสียเงินต่างๆ นานาถูกหลอกให้เอา